ไหว้พระสวดภาวนาเนี่ย คนอย่างนี้เขาเรียกว่า ก้าวไปทางสูงก้าวไปทางบุญ ทางกุศล นี่ใครรู้ว่าทางชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเราเดินทางผิดจะเกิดพิษเกิดภัย ชีวิตนี้เป็นเปรียบเหมือนการเดินทาง เรือนร่างก็เป็นเพียงเครื่องอาศัยนั่นเอง แต่มีจิตใจ จิตใจเป็นผู้บงการ แล้วก็มีพาลและบัณฑิตเป็นที่ปรึกษา ถ้าคบพาลก็ไปทางผิด คบพาลไปทางผิดคบบัณฑิตไปทางผล คบคนชั่วจะพาตัวยากจน วางใจคนก็จนใจตัวนี่นะต้องรู้จักว่าโตขึ้นนี่นะ เราจะต้อง เป็นคนที่มี การรู้จัก เว้นสิ่งพึงเว้นบำเพ็ญสิ่งพึงเว้นนี่เรียกหนทางชีวิตมีหลายทาง แล้วเมื่อเรา วันนี้ที่มาทำพิธีเนี่ย ก็ต้องรู้ว่าพุทธศาสนาเนี่ยเหมือนต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่นี่จะมีมีเปลือก แล้วก็มีเนื้อเรียกเป็นกระพี้ไม้แล้วก็มีแก่น ที่ทำพิธีเนี่ยเช่นจุดธูปจุดเทียนเนี่ยบูชาพระนี่ก็เป็นเรื่องว่า เราจะบูชาพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เครื่องบูชาก็มีกี่อย่างตะกี้ที่ทำพิธีมีเครื่องบูชากี่อย่าง เครื่องบูชาอะไรบ้าง มีมีเทียน ธูปอะไรอีก ดอกไม้เนี่ยสามอย่างเนี่ยนะเป็นเครื่องบูชา แล้วที่เราบูชาเนี่ยเราบูชาก็มีบูชาสามอย่างคือบูชาพุทธเจ้าบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์นะ ที่เราจะจับจับเครื่องบูชาได้ตรงกันไหมว่า เราเอาดอกไม้บูชาใคร เราเอาธูปบูชาใคร เราเอาเทียนบูชาใครเนี่ยตอบถูกไหม แล้วดอกไม้เนี่ยดอกไม้ก็มุ่งบูชาคือ ผู้บูชามีสามพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เครื่องบูชาก็มีสามดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้บูชาใครตอบถูกไหม ก็เทียนบูชาใคร เราธูปบูชาใคร ก็เรียกว่า แล้วแต่เราจะตอบนะแต่ว่าที่ความจริงก็เรียกว่า ดอกไม้เนี่ยเขาบูชาพระสงฆ์ ทำไมถึงดอกไม้บูชาพระสงฆ์พระสงฆ์เนี่ยเหมือนกับดอกไม้ ที่อยู่ตามที่ต่างๆมันก็ดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่า เมื่อนำดอกไม้มาใส่ใจกันจัดให้ดี หรือมาร้อยพวงมาลัยดีก็ดูสวยงาม อย่างพวกเธอเนี่ย ถ้ายังไม่มาเรียนนะ อยู่ตามบ้านเนี่ย ผมก็ตัดคนละทรง เสื้อผ้าก็คนละอย่างนะไม่มีระเบียบนะ แต่พอมาเข้าโรงเรียนเนี่ยเขาก็ ใส่เสื้อผ้ามีชุดระเบียบเรียบร้อยนะเหมือนเหมือนกัน แล้วก็มีตัดผมตัดผมทรงเดียวกันเนี่ยมันเรียกว่าเป็นเหมือนกับดอกไม้มาจัดดีแล้ว ก็ดูดีหน่อยนั่นที่เขาดอกไม้บูชาสงฆ์อ่ะพระสงฆ์ก็เป็นลูกชาวบ้านหลานชาวเมืองเนี่ยอยู่ตามบ้านตามเมืองต่าง แต่เมื่อมาบวชแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ทรงผมเหมือนกันหมดต้องใช้ไตรจีวรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคือจะมีลักษณะเรียบร้อยดีขึ้นหน่อย แล้วก็มีความพฤติมีศีลมีธรรมเนี่ยเรียกว่าเหมือนดอกไม้ที่จัดดีแล้ว เหมือนกับดอกไม้ที่มันร้อยเป็นพวงมาลัยดีแล้ว แล้วทีนี้ ลองถามหน่อยที่ว่า ดอกไม้ในโลกเนี่ยมันมีเยอะแยะเลยนะ ดอกไม้ทั้งหมดมีมากมายให้แบ่งดอกไม้ในโลกมีเพียงสี่ประเภทดอกไม้สี่อย่างนะใครตอบถูกไหม ดอกไม้ทั้งโลกให้จัดเป็นประเภทดอกไม้เพียงสี่อย่างใครตอบถูกไหม ดอกไม้ในโลกจัดแบ่งประเภทเป็นเพียงสี่อย่าง ใครตอบได้ไหม ดอกไม้ ดอกไม้ทั้งอย่างเนี่ยทุดูนะ ดอกหนึ่งมันจะเป็นดอกที่เรียกว่า สีสวยแต่ไม่หอมพวกหนึ่ง อีกดอกพวกหนึ่งมันดอกหอมแต่ไม่สวยพวกที่สองดอกมะลิเนี่ย หอมแต่ไม่สวยอีกพวกหนึ่ง ทั้งสวยทั้งหอมเนี่ยดอกกุหลาบเนี่ยสวยก็สวยหอมก็หอม ดอกอีกพวกหนึ่งสวยก็ไม่สวยหอมก็ไม่หอมเนี่ยดอกหญ้าเนี่ย สวยก็ไม่สวยหอมหอมเนี่ย นั่นดอกไม้ในโลกเนี่ยทั้งหมดทั้งโลกเลยเนี่ยแบ่งประเภทดอกไม้ได้เพียงสี่อย่าง เออดอกสวยแต่ไม่หอมพวกหนึ่ง ดอกหอมไม่สวยพวกหนึ่งทั้งสวยทั้งหอมพวกหนึ่ง ทั้งไม่สวยไม่หอมทีนี้ให้เลือกถ้าเธอจะเป็นดอกไม้ชั้นชั้นหนึ่งเนี่ย เธออยากจะเป็นดอกไม้ประเภทไหนทั้งไม่สวยไม่หอมหรือจะเอาทั้งสวยทั้งหอมหรือจะเอาดอกหอมดอกสวยอะไรเนี่ย เนี่ย อ่าอย่างนี้ก็มีราคาหน่อย <laughs> ทีนี้เขาเปรียบว่า ดอกไม้ที่สี่อย่างเนี่ยนะ เมื่อเปรียบเทียบแล้วเหมือนกับคน คนในโลกนี้มีกากว่า ห้าพัน ล้านนะคนมากมายนะ ทั้งแขกทั้งฝรั่งทั้งไทยทั้งจีนทั้งยวนทั้งเขมรเนี่ยแต่แบ่งในคนในโลกนี้เป็นเพียงสี่สี่พวก จะแบ่ง เหมือนดอกไม้เนี่ย ดอกไม้ทั้งโลกแบ่งเป็นเพียงสี่อย่าง คนทั้งโลกแบ่งได้เป็นพวก พวกในสี่พวกแบ่งไงตั้ง ใครตอบถูกไหม ดอกไม้สวยแต่ไม่หอมเหมือนคนคนเก่งแต่ไม่ดีนะ ดอกไม้หอมแต่ไม่สวยเหมือนคนดีแต่ไม่เก่ง ดอกไม้ทั้งสวยทั้งหอมเหมือนทั้งคนเก่งด้วยดีด้วยนะ ดอกไม้ไม่สวยไม่หอมเหมือนคนทั้งไม่เก่งด้วยทั้งไม่ดีด้วยเนี่ยนี่ถ้าเราจะเป็นคนจะเป็นคนอย่างไร เออเนี่ยก็เหมือนทั้งเก่งทั้งดีมันก็มีราคามากหน่อยนะเนี่ยต้องพยายามว่าคนเก่งนี่จากครูบาอาจารย์ก็สอนให้เราเรียนหนังสือเก่งนะแต่ดีเนี่ยต้องมาทางศาสนา ฉะนั้นเขาเรียกว่านอกจากเธอเรียนหนังสือแล้วเนี่ยเขาจึงให้มา มาที่วัดบ้างจะได้มากราบมาไหว้จะมาฟังเทศน์รับศีลนั่นเนี่ยเป็นการเสริมให้เรามีศีลมีธรรม ทางโลกเขาสอนให้เราเก่ง ให้เรามีความรู้วิชาการวิชาชีพหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เรื่องศีลธรรมก็อาจจะสอนนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าต้องการมาศึกษาธรรมะธรรมโมนะ เขาก็พาเรามาที่วัดเนี่ย ที่วัดนี่จะเป็น สถานที่มีศีลมีธรรมต่างๆเนี่ย แล้วก็ อย่างคำว่าวัดเนี่ย เธอเคยมาวัดเนี่ยเคยมาใช่ไหม วัดหมายถึงอะไรวัดหมายถึงอะไร วัดหมายถึงอะไรคำว่าวัดหมายถึงอะไร ใครตอบที่วัดหมายถึงอะไร ที่มาวัดเนี่ยวัดหมายถึงอะไร นะ ที่แสดงธรรมที่พระอยู่นะ แต่เคยเคยใช้ไม้บรรทัดไหมไม้บรรทัด ไม้บรรทัดเคยใช้ไหม นอกจากนอกจากใช้ขีดเส้นเนี่ย นอกจากใช้ตีเด็กแล้วเนี่ยไม้บรรทัดเขาไว้ทำอะไร บรรทัดเขาใช้ทำอะไรนอกจากนอกจากขีดเส้นแล้ว นอกจากตีมือเด็กแล้วใช้ทำอะไร อ่าก็ใช้วัดเลยนะไม้บรรทัดมันจะมีเป็นเป็นเซนเป็นเป็นนิ้วนะ เนี่ยที่วัดเนี่ยเขาตั้งชื่อวัดเนี่ยไม่ใช่ที่อยู่พระสงฆ์เดียวเป็นที่ ประเมินผลเป็นที่วัดผลของจิตใจคน ว่าจิตใจต่ำจิตใจสูงจิตใจดีจิตใจร้าย ใจกว้างขวางหรือใจแคบ ใจต่ำใจสูงเนี่ย คือมาวัดแล้วก็ต้องวัดวัดจิตวัดใจเป็นคนดี คนดีก็มีศีลธรรมก็เป็นคนใจสูง คนชั่วไม่มีศีลธรรมก็คนใจต่ำ คนเห็นกับตัวคนใจแคบ คนชอบช่วยเหลือคนอื่นก็คนใจกว้างเนี่ยมันก็มีการวัดอย่างนี้ นี่ก็เรียกว่าเรื่องของฐานที่วัด แล้วก็เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของเกี่ยวกับ ที่เรามา มา ทำพิธี เอาดอกไม้มาบูชาพระสงฆ์ แล้วก็เทียน เทียนบูชาตะกี้ตอบว่าไงเทียนบูชาอะไร พระธรรมนะ ทำไมเขาใช้เทียนบูชาล่ะ คือเรื่องของ แสงสว่างเนี่ย เขาเรียกว่า สว่างตาได้แสงธรรม เรียกสว่างตาแสงธรรมแต่สว่างใจด้วย อ่าด้วยคือว่า สว่างตาได้แสงไฟสว่างใจได้แสงธรรมเขาใช้เทียนจุดเป็นการบูชาพระธรรมว่า พระธรรมก็เหมือนคำสอนอ่ะ เหมือนคำสอนให้เรารู้จัก บาปบุญโทษ เรา ที่อยู่มืดๆเนี่ยต้องการไปเดินถูกทางก็ต้องเอาไฟส่อง คนเราจิตใจมืดมัวไม่รู้ศีลธรรมเนี่ยก็จะต้องมีการเอา ให้มีธรรมะในใจ จะได้รู้จัก บาปบุญคุณโทษ จะได้เดินทางถูกไม่เดินทางผิดอย่างเมื่อกี้เนี่ย เดินไปทางต่ำไปทางซ้ายทางผิดมันก็เดือดร้อนทางทางถูกทางก้าวหน้าก็ดีเนี่ยนั้นพระธรรมเนี่ยก็ใช้เทียนบูชา แล้วเขาใช้เทียนกี่เล่ม ถ้าเทียนกี่เล่ม ฮะเธอดูดิที่ที่บูชาอย่างน้อยกี่เล่ม นั่นแหละ ทำไมเขาใช้สองเล่มรู้ไหม ทำไมรู้ไหมสองเล่ม คำสอนพุทธเจ้าเนี่ยเขามีสองประเภท ประเภทคำสอนก็เรียกว่าพระธรรม อย่างเรียกคำสั่ง เรียกว่าวินัย เนี่ยคำสอนพุทธเจ้าจะมีสองอย่างว่าเป็นพวกคำสั่ง พวกศีลหรือพวกวินัย อีกพวกหนึ่งเป็นคำสอนเป็นพวกทำให้แนะนำให้เราทำดีเป็นพวกคำสอนเป็นธรรมะ ฉะนั้นคำสอนพระเจ้านี่จะมีสองลักษณะธรรมะและวินัยเขาใช้เทียนสองเล่มสอง จุดเทียนสองเล่ม แล้ว ก็เหลือธูปบูชาใคร ธูปบูชาใคร ดอกไม้บูชาพระสงฆ์เทียนบูชาพระธรรมดอกไม้บูชาใคร ทีนี้ทำไมเขาใช้ธูปบูชาพระเจ้าใครตอบได้ไหม ทำไมถึงใช้ธูปบูชาพระพุทธเจ้า ฮะ ฮะ มาใช้ธูปบูชา เพราะธูปเนี่ยจุดแล้วมันให้กลิ่นหอม เรียกกลิ่นหอมคือว่าดอกไม้ให้ความสวย เทียนให้ความสว่าง ธูปจุดและให้ความหอม พุทธเจ้าล่วงลับไป กี่ปีแล้วพุทธเจ้าล่วงลับดับขันธ์ไปกี่ปีแล้ว กี่ปีแล้วพุทธเจ้าล่วงลับดับขันธ์พระนิพพานกี่ปีแล้ว ทราบไหม พุทธเจ้า พุทธเจ้าล่วงลับไปกี่ปีแล้ว ฮะ ฮะกี่ปี แปดสิบปี ก็ที่เราใช้พศพศอะไรนั่นน่ะพศอ้าว กี่ปี ฮะ เออ พุทธเจ้าล่วงลับดับขันธ์ไป สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปีที่เขาเรียกว่าพศเนี่ย พุทธเจ้าล่วงลับไป ครบรอบเขาก็เรียกว่าเป็นปีหนึ่งปีหนึ่งอ่ะ แต่พุทธเจ้าของเรานับตั้งแต่พุทธเจ้าล่วงลับไปเนี่ย สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปี ไม่ใช่น้อยๆนะ แต่เพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ยคำสอนท่านยังมีประโยชน์อยู่ คนก็ยังเห็นประโยชน์จึงมีผู้ออกบวช จึงมีผู้บำรุงศาสนาทำให้พุทธศาสนามีการแผ่ขยายไป เมืองไทยก็มีวัดทั่วไปนะแล้วก็เดี๋ยวนี้ขยายไปยังประเทศอังกฤษประเทศอเมริกาออสเตรเลีย เยอรมันสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เวลานี้พุทธศาสนาเราขยายไปหลายประเทศแสดงว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นของมีคุณค่าจริง ซึ่งเราโตขึ้นเนี่ยควรจะศึกษาเป็นชาวพุทธที่ดี บูชาพุทธเจ้าด้วยธูป แล้วเขาจุดธูปกี่ดอกโดยทั่วไปจุดธูปกี่ดอก ทำไมถึงใช้ธูปสามดอก คือบอกว่าธูปบูชาพุทธอย่างเดียว พุทธพุทธเจ้าบูชาด้วยธูปอย่างเดียวแต่ทำไมสามดอกไม่ใช่ อย่างหนึ่งเขาบูชาพุทธเจ้าใช้ธูปบูชาพระธรรมไม่ใช้เทียนบูชาพระสงฆ์ใช้ดอกไม้ทีนี้ธูปเขาจุดสามดอกเพราะอะไร ตะกี้เราบอกแล้วไง พุทธเจ้ามีคุณอย่างน้อยสามอย่างจำได้ไหม เคยจำได้ไหมพุทธเจ้ามีคุณสามอย่างอะไรบ้าง ตะกี้บอกทีแล้ว มีบริสุทธิ์เป็นผู้มีกรุณาเป็นผู้มีปัญญาเนี่ย เขาใช้ธูปสามดอกเนี่ยดอกหนึ่งบูชาพระ กรุณาธิคุณ ดอกหนึ่งบูชาพระบริสุทธิคุณดอกหนึ่งบูชาพระปัญญาคุณ นี่ให้เข้าใจว่าเครื่องบูชาเหล่านี้เขาจะจัดให้พอดีกับ คุณพุทธเจ้า แล้วทีนี้เรามาวันนี้ก็จะมีการมาไหว้พระ มาฟังเทศน์แล้วเดี๋ยวออกจะไปเวียนเทียน เวียนเทียนนี้ก็เราจะมีการไปเวียนที่รอบเจดีย์ คือเจดีย์นี่ เขาทำจากขนาดใหญ่ขนาดเล็กอะไรตามเจดีย์เนี่ย ส่วนใหญ่ข้างในเขาจะมีอะไรบรรจุทราบไหม ฮะ บรรจุอะไรนะ ส่วนใหญ่เจดีย์เนี่ยจะต้องมีพระบรมธาตุหรือมีพุทธรูปบรรจุอยู่ข้างใน ส่วนใหญ่จะบรรจุพระบรมธาตุคือหมายความว่าอัฐิพุทธเจ้าที่เขาถวายเพลิงแล้วเนี่ย จะเป็นของบูชาของพุทธศาสนิกชนว่า คือท่านเป็นผู้มีคุณธรรมสูงเราก็เคารพท่านแม้อัฐิท่านเป็นพระธาตุเป็นบรมธาตุเนี่ยเราก็บูชาไว้ แล้วก็ตั้งชื่อเจดีย์ เรียกว่าเจดีย์ที่ปากน้ำก็มีเจดีย์ที่วัดเราก็มีเนี่ย เราดูเท่าไหร่ก็เป็นเจดีย์เท่านั้นน่ะ แต่ถ้าเราเข้าใจนะ เมื่อเรารู้จักไปเวียนเทียนรู้จักไปกราบไหว้เจดีย์เนี่ย เราจะเกิดได้ใจดีขึ้นมา จากใจเจดีย์ที่มีอยู่ภายนอกเนี่ย พอเรากราบไหว้ดีมันเป็นใจดีเข้ามาข้างในใช่ไหม ใจดีเพราะเราเป็นคนชอบไปบูชาพระเจดีย์ ถ้าเจดีย์คนไม่บูชานะก็ไม่ได้ใจดีได้ขึ้นมา แล้วเขาจะมีการ ไปเวียนเทียน จุดธูปเทียนดอกไม้ อ่าเรียกว่าจุดธูปจุดเทียนแล้วก็มีดอกไม้บูชาเนี่ย ก็เป็นเครื่องบูชาพระเจ้าธรรมสงฆ์ แล้วก็จะเดิน การเดินรอบเจดีย์เนี่ย เขาเดินเวียนขวาและเวียนซ้าย อ่านั่นแหละคือคนเราก็มีขวามีซ้ายนะ เรียกว่าอย่างเรานั่งสมาธิเนี่ยจะดูพุทธรูป พุทธรูปเนี่ยท่านนั่ง ขาขวาขาซ้ายไหนไหนทับกัน เนี่ย คือนั่งสมาธิเนี่ยนะเขาจะนั่งขวาทับซ้ายนะ แล้วก็เวียนเทียนก็ก็เวียนทางขวา นะ มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าการที่เราเวียนทางขวาหรือนั่งทางขาขวาเนี่ยทางขวาก็เรียกเป็นฝ่ายเข้มแข็งเป็นฝ่ายดีเป็นฝ่ายเจริญทางขวาเนี่ย ส่วนซ้ายนี่ก็เรียกเหมือนกับเป็นฝ่ายอ่อนแอฝ่ายเสื่อม นั่นเวลาเขาเวียนเวียนเวียนเมนเข้าศพเวียนเมนก็จะเวียนซ้ายเป็นการแสดงถึงคนตายแล้ว เขาเรียกไม่มีอะไรก็เผาไปฝังไป แต่ถ้าเวียนเพื่อความเจริญแล้วก็จะเวียนทางขวาเหมือนกับเวียนโบสถ์สำหรับเวลาการบวช หรือเวียนเทียนรอบเจดีย์เนี่ย เราก็จะมีการนำ ดอกไม้ธูปเทียน จุด เทียนจุดธูปแต่ว่าถ้าเผื่อว่า ลมแรง เทียนดับก็ช่างครับเราก็จุดพอเป็นพิธีสำคัญเรามีเครื่องครบ แล้วก็เดินเวียนขวารอบ ถ้าเป็นคนที่สวดมนต์ได้ รอบแรกเขาจะสวดบทพุทธคุณ อิโสภควาสัมมาสัมพุทโธยะโนตุโต เราสติเขาจะสวดพุทธคุณเราเวียนรอบหนึ่งที่สองก็สวดธรรมคุณสวากขาโตธัมโม อยู่อิติ บทที่สามก็สวดสังคุณสุตโตสังโฆ แต่ว่าถ้าเราเป็นผู้ยังสวดไม่เคยได้นะรอบแรกเขาให้เดินบริกรรมหรือสวดในใจ พุทโธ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 เนี่ยพุทโธเนี่ยเรียกเป็นการระลึกถึงพุทธเจ้า พุทโธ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 เคยเคยได้ยินไหมคำพุทโธเนี่ยนะ พุทโธนี่ เขาหมายถึงระลึกถึงพุทธเจ้า และพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านแต่ก่อนท่านชื่อพระสิทธัตถะ แล้วต่อมาท่านมีนามว่าพุทธเจ้า หมายถึงเจ้าแห่งพุทธะ และพวกเราเป็นชาวพุทธเนี่ยรู้หรือไม่ว่าพุทธะเนี่ยแปลอะไรทราบไหม พุทธะแปลอะไรใครจะทราบไหม เรานับถือพุทธศาสนาเรากราบพุทธเจ้า เราเป็นชาวพุทธ พุทธะแปลอะไรใครตอบได้บ้าง ทั้งหมดนี่ พุทธะแปลอะไรใครตอบได้บ้าง พุทธะแปลว่าอะไร ใครตอบได้ไหม เนี่ยเราเป็นชาวพุทธเนี่ยนะ สมัยนี้เราจะกราบไหว้นะถามพุทธเจ้า พุทธะหมายถึงอะไรเราเขาตอบไม่ถูกเนี่ย พุทธะก็แปลว่ารู้ พุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และพุทธเจ้าเป็นผู้รู้เนี่ยรู้อะไร คนธรรมดาก็จะมีการศึกษารู้หลายอย่างนะ รู้เรา รู้เขา รู้เท่ารู้ทัน รู้กันรู้แก้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเนี่ยรู้เยอะแยะในคนเราที่โตขึ้นมาเนี่ยนะ แต่อยากรู้ให้ถึงใจ รู้จนถึงเป็นพุทธเจ้าเนี่ยต้องนั่งภาวนา ท่านต่อไปข้างหน้าเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้อย่างพุทธเจ้าเนี่ยต้องฝึกภาวนา ให้จิตสงบ ให้จิตผ่องใสให้จิตบริสุทธิ์ถึงจะมีความรู้อย่างพุทธเจ้า เมื่อรู้แล้วท่านก็จะเป็นผู้ตื่นตัว เป็นตื่นตัวไม่ประมาทไม่ทำความเสียหายไม่ทำชั่วไม่ทำเดือดร้อน แล้วก็จะมี ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้เบิกบานมีความสุขตลอดทั้งหลับทั้งตื่นมีความสุขทั้งปัจจุบันอนาคตอันเนี้ย เรียกว่าพุทธศาสนาเป็นคำสอนของ ผู้รู้ ที่เรียกพุทธเจ้าหมายว่าท่านเป็นเจ้าแห่งผู้รู้คือท่านมีความรู้ไอสัตตี รู้ว่าทุกข์มันเป็นผลของความชั่วเรียกสมุทัย นิโรธความสุขเนี่ยเป็นผลของ อ่ามรรคมีองค์แปด จะเป็นผลของความดี ท่านให้เราเข้าใจสั้นๆไว้ก่อนว่า อยากจะได้ความสุข เราจะต้องทำความดี ถ้าไม่อยากมีความทุกข์ก็อย่าทำความชั่ว นั้นสรุปได้ว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของเหตุและผล ทุกข์เป็นผลเกิดจากความชั่วสมุทัย นิโรธ เป็นความสุขเกิดจากเหตุคือความดี นั้นสรุปพุทธศาสนาก็เรียกว่า ไม่อยากเดือดร้อนอยากทำความชั่วร้าย อยากมีความสุขความสบายให้ขนขวายสร้างความดี อยากพ้นทุกข์ให้ชำระจิตให้ผ่องใส อยาก เป็นเศรษฐีให้ขยันและประหยัด อยากเป็นคนมีสมบัติ ให้เป็นคนกตัญญู อยากเป็นคนมีความรู้ให้ศึกษาและคบบัณฑิต อยากเป็นคนมีมิตร ให้เป็นคนเสียสละ อยากเป็นพระให้ละกามารมณ์ อยากเป็นพรหมต้องเพียรเรียนทำฌาน อยากปณิพานต้องเจริญวิปัสสนาเนี่ย พุทธศาสนาเป็นเรื่องเหตุและผล แล้วการเวียนเทียนนี้รอบแรกพุทโธพุทโธพุทโธวันเนี้ย รอบที่สอง เราจะนึกถึง พระธรรม เรียกว่าเราสวดเต็มไม่ได้แล้วก็นึกธัมโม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 หรือธรรมะเขาเรียกว่าธรรมชาติ เมื่อเราเดินฝ่ายดีเดินทางฝ่ายก้าวหน้าก็ไปเจอความสุขเดินทางฝ่ายขวางก็ไปเจอความสำเร็จ เราเดินขึ้นบนก็ไปสู่ความมีความรุ่งเรืองดังถ้าเดินข้างหลังก็ไปเจอความทุกข์เดินก้าวหลังเดินก้าวซ้ายไปเจอความล้มเหลวเดินลงต่ำก็ไปเจอความวุ่นวายเนี่ยก็พยายามเดิน เดินรอบที่สองธัมโมธัมโมธัมโม รอบที่สามนี่เราจะระลึกในใจว่าสังโฆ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 เนี่ยเป็นการระลึกถึงคุณพระสงฆ์ สังโฆก็มาจากสังพระสงฆ์เนี่ยแหละ เราลึกถึงพระสงฆ์ก็เรียกต่อไปแล้วก็เป็นผู้บัตรดีบัตรตรงบัตรถูกบัตรชอบ อันนี้เรียกว่าการมาเวียนเทียนนี้เราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่วันนี้ก็เรียกว่า มาทำในวันที่เป็นพุทธเจ้าของเรา ประสูติตรัสรู้และลงท้ายพุทธเจ้าเราเนี่ยก็เหมือนเราหรือใครต่อไปเนี่ย เขาเรียกว่าลงท้ายพุทธเจ้าปณิพาน พุทธเจ้านิพพานก็ วันเพ็ญเดือนหกเหมือนกัน เออที่ว่าอัศจรรย์คือวันนี้ที่เป็นวันวิสาขะความจริงเป็นวันพรุ่งนี้สิบห้าค่ำเนี่ย พุทธเจ้าประสูติ ก็วันเพ็ญเดือนหก พุทธเจ้าตรัสรู้ก็วันเพ็ญหกพุทธเจ้านิพพาน พุทธเจ้าประกาศศาสนาน่ะสี่สิบห้าปี ร่างกายก็ชรา แล้วก็เดินทางไปนิพพานที่เมืองกุสินารา ไปนิพพานที่เมืองนั้น เรียกว่าประสูติก็ในป่าเนี่ยประสูติที่ลุมพินีวัน ตรัสรู้ก็ในป่าพุทธคยา แล้วก็นิพพานในป่าที่ ใต้ ร่มต้นต้นลัง เมืองกุสินารา แล้วก็พุทธเจ้า เมื่อถวายเพลิงแล้วอัฐิก็กลายเป็นพระบรมสารีริกธาตุ ที่เจดีย์ของเราเนี่ยจะมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้ มากมาย เมื่อเราเดินแล้วเราก็ตั้งสำรวมใจอย่าไปคุยกันเล่น เวลาเดี๋ยวจะได้เวลาก็ลงไป ไปเรียงแถวกันแล้วก็จุดธูปเทียนตามควรแล้วก็ออกเดินรอบแรก พุทโธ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  รอบที่สองธัมโมธัมโมธัมโมสังโฆรอบที่สามสังโฆสังโฆโฆนี่นะ แล้วจบแล้วก็ ก่อนจะกลับก็ ยกมือไหว้หรือกราบอีกทีนึง แล้วก็กลับอย่างนี้ก็มาวัดครั้งนี้ก็จะได้บุญได้กุศลมากมาย นั้น ตอนนี้ก็คิดว่า เป็นเวลาที่ พอสมควรที่เราจะลงไปเวียนเทียนได้อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ต่อไปนี้ให้เรา มีการ พนมมือซะก่อนพนมมือจะนำให้แผ่เมตตานิดหน่อย เวลาเราได้ยินฟังแล้วก็เลือกถือเป็นบุญกุศล ค่อยว่าตามอีกทีนึง สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุอเวรา สุขชีวิโน ขอสัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพ อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเทอญกตังปุญญะ พลังไมหัง สัพเพภาคี ภวันตุเต ขอสัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญ ด้วยกายวาจาใจ แล้วนั้นเทิน ต่อไปนี้อธิษฐานใจอีกทีหนึ่ง พุทธปูชา มหาเตชะวันโต ด้วยการบูชา พระพุทธเจ้า จงเป็นเหตุนำมา ซึ่งเดชานุภาพ อันยิ่งใหญ่ ธรรมปูชา มหปัญโย ด้วยการบูชา พระธรรมเจ้า จงเป็นเหตุนำมา ซึ่งสติปัญญา อันยิ่งใหญ่ สังฆปูชา มหาโภคาวโห ด้วยการบูชา
ด้วยการบูชา
พระสังฆเจ้า
พระสังฆเจ้า
จงเป็นเหตุนำมา
จงเป็นเหตุนำมา
ซึ่งโภคทรัพย์สมบัติ
ซึ่งโภคทรัพย์สมบัติ
อันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่
สิทธิชัยโย
สิทธิชัยโย
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
สิทธิสุขโข
สิทธิสุโข
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ต่อไปนี้รับพรพระอีกทีนึงพวกเธอก็ ตั้งใจมาทำพิธีก็ขอให้มีความสุขเจริญด้วยอายุนะสุขภละ ปรารถนาอะไรก็ให้สำเร็จตามปรารถนาให้มีการศึกษาเจริญรุ่งเรืองเป็น ผู้ที่มีคุณความสันดีมีความสามารถทำประโยชน์ตนและประเทศชาติให้ดีขึ้นไป สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปชยิโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุ สาธุเด็กสาธุ สาธุพูดลงลงสาธุทีนี้สาธุ ว่า ไม่เคย เอ้า คุกเข่า